PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ พบกับรายการกบนอกกะลาครับ สารคดีความรู้ดูสนุกพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี และวันศุกร์เวลาดีๆ หกโมงเย็นแบบนี้ครับ ทางช่อง PSI สาระดีครับ ปัจจุบันนี้นะครับคนไทยเรานะครับใช้ธูปในพิธีกรรมต่างๆ เรียกได้ว่ามหาศาลนะครับ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าที่มาของธูปหนึ่งดอกนะครับทำจากอะไรกันบ้างนะครับ วัตถุดิบที่นำมาใช้เขานำวัตถุดิบมาจากไหนนะครับ แล้วเป็นอะไร กบนอกกะลาวันนี้ครับจะอาสานะครับพาคุณผู้ชมออกเดินทางไปถึง ห้า จังหวัดนะครับ เพื่อไปตามหาความรู้เกี่ยวกับธูปนะครับ เราจะขึ้นเหนือขึ้นไปดูนะครับว่าผงธูปนะครับทำมาจากอะไรแต่ผมบอกใบ้ให้นะครับว่าทำมาจากเปลือกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ แล้วเรานะครับยังไม่จบแค่นั้น ต่อไปยังภาคอีสานนะครับ ไปยังหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าทำธูปมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ จะไปดูวิถีชีวิตนะครับของคนที่นั่นนะครับ รวมถึงวิธีการทำธูปนะครับว่ากว่าจะได้ธูปสักหนึ่งดอกนะครับ มีขั้นตอนความยากง่ายสักแค่ไหนนะครับ อย่ารอช้านะครับ เราไปตามกลิ่นควันธูปกับกบนอกกะลาวันนี้เลยครับ